โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาตำส้มนะคะ ส้มชนิดนี้ชื่อว่าส้มคำจ้า หน้าตารสชาติจะออกมาแซ่บนวลแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มจากเอาส้มมาล้างก่อนเลยค่ะ วันนี้น้องแพทมีผู้ช่วยด้วยนะคะ หลานชายจ้าทุกคนกลับมาจากโรงเรียนก็มาช่วยเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนรอไปตำกันเลยจ้า บรรยากาศเวลานี้ก็กำลังดีเลยนะคะ จะเป็นช่วงเย็นจ้า พอขึ้นมาถึงบ้านนะคะ น้องแพทกับหลานชายนะคะ ก็ทำการหั่นเป็นชิ้นๆเลยจ้า หั่นส้มเสร็จมาตำกันเลยนะคะ เริ่มจากตำพริกกระเทียมค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยปลาร้าเลยนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บเลยจ้า จากนั้นก็คนๆตำๆให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ระหว่างนั้นนะคะ หลานชายก็กินส้มคำแบบอร็ดอร่อยเลยจ้า และน้องแพทจะบอกว่าส้มคำนะคะ สามารถกินได้ทั้งลูกเลยนะคะ ส่วนรสชาติจะหวานนำเปรี้ยวจ้า น้ำตาลปี๊บละลายปุ๊บใส่มะเขือเทศเลยนะคะ ต่อด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็มาตำคนๆอีกหน่อยจ้า พอตำแล้วก็คนได้เข้าที่แล้วนะคะ ก็ทำกันใส่ส้มคำเลยจ้า ต่อด้วยน้ำมะนาวสดๆเลยนะคะ วันนี้น้องแพทจะใส่ไป 3 กลีบนะคะ จัดไปแบบให้ครบ 3 รสเลยจ้า แล้วตอนนี้ก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำกันตำๆคนๆอีกสักหน่อยจ้าทุกคน พอเข้าที่แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้จ้า นัวมากๆเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยกันเลยจ้า น้องแพทจะบอกว่าวันนี้ตักใส่ถ้วยแบบยกครกกันเลยทีเดียวนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน ตำส้มคำหน้าตาออกมาหน้าตาน่าทานไหมคะ ส่วนรสชาตินะคะ น้องแพทจะบอกว่าอร่อยจ้าทุกคน กินไปถามหลานไปนะคะ ว่าอร่อยไหมนะคะ หลานบอกว่าอร่อยจ้า นี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องแพทที่ตำส้มคำนะคะ และก็เป็นครั้งแรกของหลานชายด้วยจ้า กินไปมองวิวไปนะคะ บรรยากาศเวลานี้ก็ค่ำแล้วจ้าทุกคน บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ ระหว่างที่กินตำส้มคำอยู่นะคะ น้องชายก็กลับมาพอดีเลยจ้า ก็เลยชวนน้องชายกินด้วยเลยจ้าทุกคน คำแรกไปจ้า คำที่สองตามไปอยู่ ตามไปอยู่นะคะ เมนูส้มตำวันนี้ถือว่าผ่านนะคะ ใครอยากลอง ลองทำตามกันได้นะคะ